สำหรับพี่น้องประชาชนในเขตผมก็เกิดการผวาหวาดกลัวกันเช่นกันครับเนื่องจากในบริเวณนี้ไม่มีแสงสว่างทําให้เกิดคดีฆาตกรรมอัมพางนะครับมีการเจตนาที่จะฆ่าแล้วก็เผาในส่วนของการอัมพางของศพในส่วนของคดีนี้ผมขอไม่อนุญ,ญาตขออนุญ,ญาตไม่ลงลึกนะครับเนื่องด้วยยังอยู่ในระหว่างดําเนินคดีก็อยากจะของประมาณในการนําแสงแสงสว่างมาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่สองครับ ในส่วนของถนนสายรอบอถอนหนึ่งนะครับเป็นถนนในบริเวณตําบลหัวลาครับเชื่อมต่อกับตําบลซับจำปาอาเภอท่าหลวงครับเป็นถนนขององค์กรบริหารท้องถิ่นนะครับขาดการบารุงรักษามานานครับพี่น้องใช้ทางสัญจรได้ลําบากรวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่ต้องขนสินค้าเกษตรครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่3ครับเป็นในส่วนของคลองบ้านหนองจานครับเป็นตําบลหัวลําเช่นกันครับหมู่ที่5นะครับ ซึ่งคลองนี้นะครับพี่น้องต้องการใช้น้ําในการทําเกษตรในช่วงของหน้าแรงก็ไม่สามารถกักเก็บน้ําได้ไม่สามารถลําเลียงน้ําได้ส่วนในช่วงของหน้าฝนนี้ก็มีวัชพืชปกคลุมทําให้น้ำเนี่ยครับเกิดการเอ่อล้นแล้วก็เข้าไปอยู่ในบริเวณทําการเกษตรของพี่น้องประชาชนทําให้เกิดการเน่าเสียครับ